เป็นมงคลไปทุกทิศทุกกิจกรรม ของชาวราษฎร์ได้พบธรรมพระสัมมา เป็นจทรัพย์ทรัพย์ปาชื่อดาตาดือ เป็นทางลูกรมรื่นวิเลขา ต้อนรับมวลพุทธบุตรธรรมยาตรา เกิดบุญใสวิสุทธาทั่วแดนดิน
ปอน
จนบรรลุสู่เจดีย์พระพุทธเจ้าล้าน ในลานธรรมสว่างไสวเป็นชัยถิ่น พุทธบริษัททั่วแคว้นทั้งแดนดิน จึงพร้อมใจนบมุนินองค์ทรงชัย ตามประทีปเรืองรองให้ส่องสว่าง ทั่วลานกว้างณเจดีย์ที่ยิ่งใหญ่ ประกาศคุณหลวงปู่ให้แผ่ไป ทั่วโลกากว้างไกลไปสากล เป็นสัญญาด้วยใจมั่นขอสานต่อ ทางที่ก่อเส้นสายลายกุศล จะแผ่เผยธรรมกายให้ปวงคน ให้หมดทุกข์สุขล้นทั้งโลกา ขอบุญนี้นำพาให้ลูกหลาน ได้ตาติดรูปปากมากันทั่วหน้า พร้อมพุทธคุณชนะนักทรัพยา ถึงธรรมาสว่างไสว ในกลางกาย ขอน้อมบุญบูชาองค์หลวงปู่ ทั้งคุณยายทั้งคู่ผู้สืบสาย อีกทั้งองค์ตะวันธรรมด้วยใจกาย แทนมาลัยหญิงชายทุกๆคน ธรรมยาตราชนะแล้วชนะแล้ว สาธุการผ่องแผ้วมหากุศล ในเส้นทางธรรมยาตราอันมงคล ปิติล้นประกาศไทยชิตังมีอนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันครับ
สาธุ
สา
สาธุ
สาธุกราบนิมนต์คณะพระธรรมยาตรากลับมา พระมหาธรรมกายเจดีย์
ปอน หันหน้ามา
นิมนต์นั่งก็เรียนเชิญทุกท่านกลับมาทางมหาธรรมกายเจดีย์แล้วก็นั่งได้เลยนะครับ
ขอกราบอาราธนาหลวงพ่อ นำบูชาพระรัตนตรัย